ทีละคนเดินมาเลยค่ะ
แป้งไม่ค่อยติดเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะคะ เร็วๆจ้ะ
มันเหรอไม่อ่ะ
มาเร็วๆค่ะ
ปัดได้เลย มันมันโดนแล้วมัน
อยู่ไหนอ่ะ
ตัวเดี๋ยวมันเนี่ยเหรอ มาเร็วๆ
มาไหนมานะ ไปเลยเมย
เอาออกไปทางนี้
ฝั่งนี้จ้าฝั่งนี้
มานี่ค่ะเจ๊ปุน
มาทางนี้ค่ะ
เจ๊ปุน
มาจ้ามา
ค่ะน่ารักมากค่ะ
มาจ้ามา มาจ้า
ไม่เคยติดหรอก
ไปแล้วจ้า
ข้างเดียวมันไม่สวยอ่ะลูก
มาข้างครูแม่ข้างหนึ่งดิฉันข้างหนึ่ง
อย่าตายน้องเยอะเยิ้มเกิน เอาเช็ดออกหน่อยนึงค่ะเช็ดเช็ดเช็ดแล้วเช็ดแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
ไปจ้า
มันหอมแล้ว
อ่า
อ๋อค่ะว่าไปคะ
เด็กมันแม่จ้ากู
อย่าให้ย้อยเกินอย่าให้ย้อยเกิน
น้องพรุ่งนี้ได้ไหมก็เดี๋ยวตอนตอนตอีนเดี๋ยวประมาณเที่ยงพี่ไม่อยู่แล้ว
โอ้ไม่ติดต โอ้ยังไม่สวยค่ะยังไม่สวย
ย่อยเยยเยอะเยอะ
ออก
โอ้ยังไม่
เยยอ่ะ
ไป
พี่ไป
สวย
ย่อยแรงอยู่
ถุงยาวตอนเที่ยงหรือว่าน้องที่ตามไปถุงยาว
เอาแปดแปดมานี่ก่อน
ครับ
แปด
ได้
ยังไม่รอดที
เออถ้าวันนี้ถุงยาวก็ได้
่ยังไม่รอดที่เอ
กัน
อ
เดี๋ยวประมาณ ประมาณบ่ายบ่ายสองหรือว่าเดี๋ยวพี่โทรอีกทีได้แต่ประมาณบ่ายสองอะค่ะ
อย่าแก้ป่าแรง
มาเร็วมาเร็วน้อยหนูเดินมา
ไปเลยไปเลย
อ่า
นัตวัฒน์ลูกรักของฉัน
เอ่อถุงยาววิทยารวมเอกสารอะไรมั่งอะ
สวยงามมากค่ะ สวยหล่อหล่อ
เออบัตรประชาชนต้องไปถึงหน้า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 บัญชีธนาคารนะ
ไปมา
ไม่ค่อยติดไม่ค่อยติดไม่ค่อยติด
อ่า
เดินออกมาเดินออกมาค่ะเดินออกมา
เดินออกมาก่อนเดินออกมา
เดินออกไปเลย
เดินออกมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อน
ยืนก่อนยืนก่อน
ไปเลย
พี่เกี้ยวไม่หล่อตีหน้าผากกันพี่เนี่ยเหรอ
ยังไม่รอด ยังไม่รอด
ยังไม่หล่อตีปะแก้มไปเลยหนึ่งกรุบกรุบไปเลย
หนึ่งกรุ๊ปกรุ๊ปว่ะ
ไปเลยข้างหน้าไปเลย
นี่มาทางนี้ค่ะยาย่า
มามาทางนี้ไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
ยาย่ามาดูลูก
มาเร็วค่ะคิง
คิงมาหาแม่มาดูลูก
มาพี่ค่ะ
มาหาแม่มาลูก
เอาออกมา
อ่าสวยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มานะ
ไปเลย
มาจ้ะมาลูกรักขาไม่เป็นไรนะลูกเราแค่ทานหน้าเฉยๆ
ไป
ตาย
มาจ้ะลูกว้าไม่ต้องกลัวจ้ะแม่แค่ตาแป้งให้ลูกไปโรงเรียน
อ่าทางนี้ค่ะ
ไปไหนจ๊ะ มาก่อนจ้ะมาก่อน
อ่าหยุดเลยหยุดเลยหยุด
ถ้าคนก่อนยืนเยอะยืนเยอะ
อ่าผิวยังไม่ขาว
เอามาออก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 
ผิวยังไม่ขาว
ผิวยังไม่ขาวไม่ให้กลับบ้าน ข้าไปเลย
อื ม
เออออกไปเลยไปเลยค่ะไปเลยอย่าโดนคุณครู
อยู่ทำไรเด็กเด็กไรเดียง
เอามามา
มาจ้ะลูกลูกรักบ่าวคน
ฮัลโหล
บ่าวครูบี้
ลูกรักครูบี้อามา
ฮัลโหล
อ่าเร็วมากนะ
นา ว
เดี๋ยวมือสักกระปุกหน้าอะไรคุณแม่
โอ้ย อีกข้างหนึ่งอีกข้าง
อยู่อีกข้างนึงอยู่ห้องมะนาว
หน้าอะไร มานะมานะโอ้ลูกรักฉันทาหน่อยป้าเออต้องตาเยอะ
เอาไปเลยค่ะไปเลยไปเลย
เออต้องตายเยอะๆครูเด็กมันกลัว
ออกมาออกมาออกมา ออกมา
ออกมาออกมา
ๆไม่เป็นไรก็กลับไปซัก
ฮัลโหล
อือปล่อยกีตาร์กับกีตาร์
เออ โตเร็วโตเร็ว
ไอ้หน้ามาเร็ว
อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
โหลนะบ๊ายบาย